ต้องไปเปลี่ยนเสื้อซะนะ เอาเสื้อใครดี เราขึ้นไปชั้นบนนี่ เออไม่ใช่ อ่ะ เปิดมา เจอกูตกใจตกใจ โอเค ทางนี้ เล่นรอ Hitman Absolution นั่นเองครับ จะพูดทำไมวะเนี่ย โอเค มาห้อง C ฮะ ดูซิว่ามีใครนอนอยู่ไหม นั่นไงครับ โจที่จะให้เราเออเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ตายซะมึง โอเคครับ เปลี่ยนครับ โอเค ความสงสัยก็ลดลงนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังขึ้นสีเขียวอยู่ โอเค ตรงนี้ เอ่อ คุณเสื้อสีเขียวเข้ามาหรือยังเอ่ย คงจะมาแล้วล่ะ ไปดูกัน ไม่ใช่ห้องนี้เนอะ ลงทิศลงทางนะ อ่า เขามายัง ยังไม่มาเว้ย ไปอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างนอกนะ โอเค ก็ไปดูกัน นั่นไงครับ กำลังเดินขึ้นขึ้นมาเลยฮะ โอเค ไปแช่น้ำซะหน่อยนะฮะ น้ำ น้ำฉี่จากรูปปั้นนี่คงหอมดี โอเค
You seen the doc? It's time for my damn session.
โอ้ ย สุขใจ สุขใจ เขาจะมีการตามด้วยหนึ่งคนนะ โอ้ย ปวดแขนว่ะ อ่ะ จะมีการเฝ้ามองนะ แล้วเราก็เดินสะกดรอยตามเข้าไปก็ได้นะ เดิน เดินอ้อมๆหน่อย อ่ะ โอเค เขาจะเข้าคนเดียวนะ เราเข้าไปก่อนก็ได้ เขาจะมา เขาจะมาออกกำลังกายนะฮะ ดูวิธีฆ่าเน้นๆเลยนะฮะ โอเค ตรงนี้เน้นนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดบอดของเออกาดนะฮะ เรากาดจะไม่สามารถเห็นได้นะฮะ ตรงเนี้ย ยกเว้นว่าจะมีคนเดินมาทางเนี้ย อย่าง อย่างเช่นคนนี้ฮะ เราก็รอเขาเดินผ่านไปก่อนนะฮะ แล้วก็ย่องไปข้างหลังเขานะฮะ เออกดทำการ ฆาตกรรมยังไงดีเอ่ย ต้องมีให้กด E นะฮะ ตรงเนี้ย กดยังไงวะจำไม่ได้เว้ย ตอนนั้นเคยทำได้ครั้งหนึ่งไม่เคยทำอีกเลย ยังไงวะ เอออย่างเงี้ย เออเอ้ยเชี่ยเสือกเห็นอีกจะเลิกแล้วมึง เออไปโหลด เสียดีกว่า ฆ่าแต่เริ่มแรกเลย บอกแล้วฮะตรงนี้มันอันตราย โอเค โอเคเยี่ยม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  รอกดรอกด โอเคหยิบเอ่อรีโมทรีโมทขึ้นมานะฮะ รอให้มันเดินกลางห้องฮะ เดินมาดี เร็วๆนั่นน่ะเดินมากลางห้องแล้วฮะ รอให้เขาหยุดก่อนนะฮะ โอเคกดปิด เอาไกลเกินไปนี่หว่าต้องรีบไป จะได้เลยเนี่ยฮะ ชาตินี้ โอเค ยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆ เร็วๆดีเฮ้ย เฮ้ย อะไรนักหนาวะนั่นไงโอ้ให้ทันเลย ก็เรียน โอเคยังไงก็ไม่เป็นไรเราตามมา เอ่อไปเข้าในนี้ก็ได้นะฮะ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราเข้ามารอนะฮะเราเข้าใช้น้ำรออะไรกัน น้ำใสมาก โอเค โอเคใช้น้ำรออุ่นดีนะเนี่ยน้ำเนี่ย เขาก็จะเข้ามานะฮะซึ่งเราต้องรีบฆ่าช่วงนี้ อีซูเปอร์เบลเลอร์ขึ้นมาฮะไปอย่างไปอย่างไปอย่าง ถึงกับซ่า กูไปก่อนแหละอือฮ่าฮ่าฮ่า ชั่วร้ายชั่วร้ายโอเค นี่ก็เหลือสีเขียวคนเดียวแล้ว นะครับ เชื่อไหมครับ รีบฆ่านะฮะเปี้ยง ทำไมถึงผมจะเอาชุดรปภไปนะฮะรปภไป เพราะว่ามันก็มีดีอยู่อย่างหนึ่งฮะ โอเค ขอออกกำลังกาย อย่างเว้ย จะอะไรนะ อืม มันใช่อยู่วะน่ะ นั่นไงยังเดินอยู่ในสวน โอเค ก็รอเขาฮะ ต้นซากุระนี่แม่ แหลมเปียบเลยเนี่ย เป็นแผ่นเลย โอ้โห ใบกิ่ง กิ่งเยอะนะ กิ่ง กิ่งมีอยู่ กิ่งมีอยู่ เดินวนรอบเล่น โอเค อย่างแรกนะฮะ เราก็ต้องไปจัดไอ้นี่ก่อนละกัน เพราะไอ้นี่มันเป็นภาระหนักหน่วงของเรานะ จัดไปทีหนึ่ง แล้วปล่อยศพไว้ตรงนั้นอะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่มีใครรู้เว้ย <laughs> ไม่มีใครรู้ แล้วเราก็รอเขาเข้ามานะฮะ ซึ่งเราจะใช้วิธี แบบแรมโบ้เลยแล้วกัน คือการกาดกระสุน โอเค เดินมายังวะ โอ้ก็มันจะเดินมาเฮ้ย ไปวางต้นไม้ก่อน สงสัยกูดิ มันไง ศพยังอยู่เลย <laughs> มึงเข้าไปก็ต้องโดนฆ่าตาย มึงไม่ทางได้บอกใครหรอก ไอ้เชี่ยแหลกอะไรวะ โอเค กูจะได้แล้ว จะได้แล้ว เย้ กูฆ่าหมดทุกคนแล้ว ใครที่ขวางทางกูจะฆ่าด่ะ นะครับ โอเค ชักเซลเบลอขึ้นมา โอเค เยี่ยม <laughs> จะไปแล้ว กูจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว สาว มึงสาวถึงตัวกูไม่ได้หรอก โอเคครับ วิ่ง วิ่งไปเลยครับตรงนี้ ผ่านชัวร์ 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 ผ่านเลย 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 โอเคครับ ขอเซฟความปลอดภัยก่อน เพื่อมันจะมีหักมุมตอนท้าย โอเค มันกี่นาทีแล้วเนี่ย คาดเดาเลยว่าคงเกินยี่สิบ ชัวร์หรือมันก็เกินสิบห้านั่นแหละ เพราะนานมากเลยตรงนี้ โอเค เปิด open door แล้วก็ปิด ปิดก่อน ปิดก่อน เขารู้ เขารู้ โอเค retire agent นะครับ ฉีดยาแก้พิษเทียมเข้าไป โอเค เขาก็จะตื่นขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อย่างกับซอมบี้เลยไง แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ครับ exit เอ mission complete นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น mission ที่ยากเอาการ mission หนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ